ไปยกร่องมันมา อารมณ์เพลงไปปั่นนามา ผมว่าผู้ใดโกงกินให้ไปเกิดเป็นรถไถรุ่นนี้ครับ คือได้ซุหม้องอีหลี เป็นตาเหลือสงสารมันบางเทื่อ เชื่อผมโลดครับ ของพ่อเพิ่นนี่ ผมบ่ตั๋วดอกคันว่าจำเป็น ถ้าแม่นดินพุๆเนียนๆ ผู้ใดก็เฮ็ดได้ครับคันมีฝีมือ หม่องจั่งซี้ครับค่อยเป็นตาถ่ายให้เบิ่ง รถเกียร์ลงเด้อครับที่สิบอกนะ ย้านบ่เชื่อก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งครับ ร่องตรงใจตรงครับ เรื่องการเกษตรต่อนะครับ เดี๋ยวเพิ่นว่าข้อยเป็นนักการเมือง เบิ่งลักษณะหัวมันนะครับ ครับ สังเกตเบิ่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็สิเว้าสู่ฟังว่ามันบีบให้กู้พร้อมเด้อครับ
พันธุ์เนี่ยครับ พืชพันธุ์พืชใหม่ล่าสุดที่ได้ผลน่ะ ปีใดครับ บ่แม่นให้แต่เกษตรกรถูกห้างร้านมาตั๋วขายแหน่ ขายดีแหน่ เขากุมหัวแหน่ เพียงพันธุ์ข้าวลูกผสมอย่างเดียวจั่งซี้ครับ เก็บก็ปลูกเองก็บ่ได้จั่งซี้ครับ
เอ้า มัน 5 โมงแล้วบ่พี่ เอ้า ข้อยเริ่มงานได้ตั้งแต่นี่แต่ตัวนี้ ไปแล้วก็ทัน
นะครับ มันโลกออนไลน์ก็จริงนะครับ งบประชาสัมพันธ์มันไปไสเบิด ผมว่าเพิ่นสิคิด
4 โมงครึ่งกลับบ้าน จอดอยู่ป่ายาง 5 โมงฮอดบ้านจ้อย แม่นบ่
ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ขับรถไถ
มันเฮ็ดดอกไว้ว่ามันเฒ่าแล้ววะ เริ่มมันเฒ่าแล้ว คนน่ะเฒ่า
ผมว่าผู้ใดโกงกินให้ไปเกิดเป็นรถไถรุ่นนี้ครับ คือได้ซุหม้องอีหลี เป็นตาเหลือสงสารมันบางเทื่อ